สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศ และในประเทศไทยของเรานะคะ นานแล้วที่ลิต้าไม่ได้ลงคลิปนะคะเพื่อนๆเพราะสุขภาพก็ไม่สู้ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปหาหมอเดี๋ยวก็อ่า ดีนะคะเพื่อนๆอ่ะอยู่ถึงไหนก็ถึงนั้นแหละค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะคะเกิดแก่เก็บตายเป็นเรื่องของธรรมดาธรรมชาติใช่แล้วสำหรับลิต้านะคะ เอ่อวันไหนที่สุขภาพดีเราก็มาสู้ต่อไปนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลิต้าก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะนี่บรรยากาศช่วงใกล้เที่ยงนะคะช่วงเช้าหนาวนะคะเพื่อนๆแต่ พอสายออกมาหน่อยประมาณแปดโมงก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ขอเอ่อลิต้าขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกคนนะคะขอบคุณ ที่ยังติดตามลิต้าอยู่ตลอดขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเพื่อนๆวันไหนที่แข็งแรงก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวลิต้าจะพาเพื่อนๆมาดูน้อง แมวนะคะน้อง ที่มาใหม่นะคะน้องบุญชูกับน้องบุญรอดนะคะเป็น สองพี่น้องนะคะที่เขาเอามาทิ้งแล้วลิต้าก็มาเลี้ยงไว้เป็นเดือนแล้วแหละนะคะเพื่อนๆตอนนี้น้องบุญรอดก็ตัวน้อยน้อยตัวเล็กนิดเดียวนะคะเป็นตัวเมียนะคะเป็นน้องของ น้องบุญชูนะคะน้องบุญชูนี่จะเป็นแมวผู้ตัวใหญ่นะคะอ่าแล้วก็ ตัวของน้องบุญรอดนี่ก็ จะได้น้องแล้วแหละดูท่าถ้าถ้าติดนะคะแต่ว่า น้องบุญรอดนั้น แฟนเขาคือน้องหนวดนะคะคือลูกของน้องสาม ก็ได้เสียชีวิตแล้วเขาหมดกรรมหมดเวรไปแล้วนะคะเพื่อนๆแม่ต้าก็เอาเขาไปฝังไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ เลี้ยงข้าวเขานะคะจุดธูปเลี้ยงข้าวเขาแล้วก็เรียกเขาไปขายไอศครีมกับป๊าป๊านะคะขายไอศครีมหมดทุกวันนะคะเพราะว่าน้องบุญไอ้น้อง หนวดนะคะแนวแนวเขาไปกับกับกับคุณตาเขานะคะไปขายของนะคะได้เอาเขาฝังไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็บอกเขานะคะให้ อ่า แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับลิต้าก็อาจจะ คิดมากไปหน่อยนะคะอ่าก็ ถือใครถือมันแล้วค่ะเดี๋ยวแล้วแต่ความเชื่อนะคะลิต้าก็เรียกเขา ให้ไป ขายของช่วยตาเขาก็ขายไอศครีมมั่งขายขนมนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะเพื่อนขายหมดทุกวันนะคะวันละสี่ก้อนนะคะอ่าเดี๋ยวลิต้าจะพาเพื่อนๆมาดู น้องบุญรอดกับน้องบุญชูนะคะบุญรอดสองคนพี่น้องเขานะคะบุญชูไปติดพันเพิ่งกลับมานะคะคิดว่าเขาจากเราไปแล้วนะคะไปนานนะคะไปหลายวันนะคะวันวันลิต้าก็เรียกหาเขาทีนี้เขาก็ กลับมาแล้วนะคะ เพราะคนเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เลี้ยงแล้วเราก็รักนะคะ เขาเอามาทิ้งเราก็เลี้ยงต่อนะคะเพื่อนมีสามตัวที่มาใหม่ก็คือน้องบุญชูกับน้องบุญรอด สองคนพี่น้องเขามาก่อนนะคะ แล้วก็มีน้องใหม่ตามมาคือน้องแมวสามสีนะคะ เดี๋ยวลิต้าจะพาเพื่อนดูนะคะ กลับมาแล้วเป็นห่วงน้องมากรักน้องมากนะคะเพื่อนอ่าเป็นห่วงมากเลย อันนี้ก็เป็นที่นอนนะคะแต่ลิต้าก็เก็บกวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปูให้เขานอนใหม่นะคะ ถ้าเขาได้กลิ่นเขาเขาก็จะเข้ามานอนนะคะ แล้วลิต้าจะพาเพื่อนดูนะคะ ดูนะคะ อันนี้จะเป็นอ่า กระทะอยู่ในถุงนะคะเพื่อน จะเป็นกระทะนะคะ กระทะอยู่ในในถุงถุงปุ๋ยนะคะลิต้าเอามาไว้สำหรับทอดกล้วยทำกล้วยสาบนะคะ หรือว่าทำขนม ดอกบัวนะคะเห็นไหมคะเพื่อน กลับมาแล้วก็ นอนกอดกันอย่างนี้นะคะเพื่อนน่าสงสารมากเลยอ่ะนะดูสินะคะ เห็นไหมคะเพื่อนกระทะใบเดียวค่ะเพื่อนนอนด้วยกันนอนกอดน้องนะคะ นี่ก็คือบุญชูนะคะ อยู่ข้างหลังตัวใหญ่ๆสำหรับตัวข้างหน้านั้นจะเป็นน้องบุญรอดนะคะ เป็นน้องสาวของเขานะคะ กลับมาแล้วรักน้องห่วงน้องมากหอมดม แล้วก็ไม่ไปไหนนะคะ ก็เข้ามานอนในกระทะด้วยกันนะคะ กอดกันนอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆดู นะคะ อ่านี่น้องบุญชู อ่าบุญชูจะมีหนวดเยอะนะคะ นี่น้องบุญรอดนะคะนี่น้องสาวเขา นะคะ นอนกระทะใบเดียวกันค่ะเพื่อนๆ ไม่มี สาระสักหน่อยนะคะเพื่อนๆคงไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าต้าก็ไป ถ่ายคลิปที่ไหนก็ไม่ได้ค่ะ ก็อยู่ที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวทำความสะอาดเก็บกวาดบ้านนะคะ เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านนะคะสำหรับแฟนก็ ไปขายไอศครีมแล้วนะคะ ออกจากงานอย่างอื่น กลับมาเป็นนายตัวเองแล้วฝากช่องของ ภูวดลชาแนลด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เราก็ไม่มีใครนะคะ มีกันสองคน ผัวเมียแล้วก็เด็กๆนี่แหละน้องหมาน้องแมวนะคะพี่ต้าก็อยู่กับน้องหมาน้องแมวอย่างนี้แหละนะนะคะ อยู่กับน้องอ่ะ น้องสามก็มาแล้วค่ะไอ้นี่น้องลูกของน้องสามก็คือ น้องข้าวเม่านะคะ อืมนี่ก็ตัวผู้นะคะเพื่อนๆอืมเป็นแฟนของน้องบุญชูนะคะ อ่านั่นไงนะคะทักทายกันรักกันดีมากค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแมวเก่าของเราที่อยู่ที่นี่หรือว่าเอ่อจะเป็น หมาใหม่นะคะเขาไม่กัดกันนะคะ อ่าอันนี้น้องน้องข้าวเม่านะคะ เขารู้จักความค่ะ เรานั่งอยู่ที่ไหนก็ไปกวนยายนะคะ ปีนขึ้นมานอนที่ตักนะคะเพื่อน นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะเพื่อน ไม่สบายแล้วก็อยู่กับหมากับแมว ดูแลบ้านช่องทำกับข้าวกับข้าวรอแฟนแค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะทำอะไรงานหนัก อะไรเยอะก็ไม่ได้นะคะ ป่วยหลายโรคนะคะเพื่อนๆ เป็นห่วงน้องหมาน้องแมวนะคะ ไปไหนก็ไม่ได้นะคะ แฟนก็ไม่ให้ไปค่ะ ก็อยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับริต้าเป็นกำลังใจให้กับริต้ากับน้องๆเด็กๆน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะสำหรับจำชั่นกับน้องมะขามก็นอนหน้าบ้านนะคะ อ่าอันนั้นยังไม่ได้อาบน้ำให้เลยสองวันแล้วนะคะ เล่นเกียกดิน น้ำหมอกเต็มตอนเช้าไปเกียกดินนะคะ เล่นดิน หมองเลยนะคะสำหรับน้องเหมียวเหมียวเราก็นอนค่ะตอนกลางวันน้องใหม่กับแม่สามยังไม่เข้ามามาบ้านนะคะ มีหลายตัวค่ะเพื่อนๆเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหาเงินเพื่อพวกเขานะคะเพื่อนๆเราสงสารค่ะเท่ากับ ครอบครัวของเราครอบครัวหนึ่งนะคะเขาเป็นครอบครัวของเราหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าหายไปก็สงสารนะสำหรับน้องเอ่อหนวดเหนียวเหนียวก็เป็นลูกของน้องสามนั่นก็คือเขาไปหาตัวเมียเขาออกเที่ยวตอนกลางคืนไปไกลหมาก็เลยกัดนะคะเขาหมดกรรมหมดเวรแล้วนะคะเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะคะเพื่อนๆเหลืออยู่ที่นี่ก็มีหลายตัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้องของลูกของน้องสามแล้วก็น้องมาใหม่สามตัวนี้แหละนะคะเพื่อนๆอ่าอยู่กับน้องหมาน้องแมวค่ะเพื่อนๆฝากช่องของเอ่อ ภูวดล Channel ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยภูวดล Channel แล้วก็ช่องของลลิตานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ